โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ผมข้างหน้า ByFlukeZo นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นในเกมของ Home Sweet Home Survive เช่นเคยนะวันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นในตัวของเบลอีกแล้วนะครับก็จะเป็นไงก็เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะครับปะคือผมจะเล่นเป็นผีเพื่อเก็บเวลนะเอาเวลไป ซื้อ perk นะครับ ซึ่ง perk มันอยู่ตรงไหน perk มันก็อยู่ตรงนี้นะไอ้ทักษะเนี่ยครับ ก็เล่นผีมันน่าจะเล่นง่ายกว่าคนนะ <laughs> ผมว่า แต่ถ้าเจอคนจูเก่งๆก็ยากนะไปเรากดมาเลยว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะเออเนี่ยเจอแล้วตั้งนานไม่เจอเจอตอนนี้ฮะอาจจะ เจอตี้พี่ต้น เจอตี้พี่ต้นเฉยโทนี่กดฟิล อ้าว โอ้ตี้นี้ตึงนะตี้พี่ต้นอะ ตอนนั้นผมเคยเล่นเจอกับเขานะ เมื่อตอน แต่ไม่รู้ตอนไหน ไอตอนโค้ดเบต้ารอบแรก อย่างตึงอะที่เขาอะ เออกูลืมกดพร้อมมัวแต่พูด <laughs> เขาจูเก่งมากเลยไป เราก็มาเริ่มกันเลยแล้วครับ คุณดู ดูสิว่าผมจะแพ้ไหมตอนนี้ เจอตี้พี่ต้นเฉย เขาน่าจะ stream อยู่นะ ปึ๊บ ยามพี่ยาม น่ะโดดลงไหม ไม่โดดก็ไล่ตัวอื่น เราจะไม่เสียเวลาเยอะนะ เฮ้ย แทงไม่โดนเอ้ย นี่เจ็บ เจ็บหนึ่ง เอ้ยเอาโดนปิดประตูใส่หน้า ยามนะ นาเป้นะนาเป้ เจอนาเป้อีกคนหนึ่ง <laughs> ยาม ต้องเรียกว่า security อย่าเรียกว่ายาม วาร์ปเลย สวัสดีครับเออ เฮ้ย โอ้เขาไปเติมยามาแหละ เขาน่าจะได้เข็มใหญ่เมื่อกี้ ดูจากทรง นี่สองทีไป โอ้โดดลงละ อ่าฮ่ามาแล้ว ปึ๊บ โอ้โหโอ้ขอยืนรอเลย ขอยืนรอเลย อุ้ยฟันไม่โดน เป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทิน Security ไปหนึ่งตัวเออหนึ่งคน เราก็จำกำจัดได้หนึ่งคน เขาเอาลงมาแล้วคนหนึ่ง เอ้ย ลงมาแล้วพิธีนึงเอ้ยเขากำลังเอาลงอีกพิธีนึง ต้องรอไอ้นี่ เออ กดไม่ทัน โอ้ยเดินปิดประตู เอ้ย ฮ่าว่าไงจีน เอ้ย เอ้ยมี perk ปิดประตูด้วย เอ้ยโอ้โห เขาถ่วงเวลาเราอยู่แน่นอน เราต้องรีบไปแหละ รีบไปตรงนู้นเลย สวดแน่นอน นั่นว่าแล้วสวดอีก เฮ้ย เฮ้ย ฝันไม่โดน เอ้ยโดนยันอีก โอ้โหเขาตีแม่นเกินบางที เอ้ย เอ้าเราวิ่งทะลุประตูได้เฉย วิ่งทะลุประตูพัง มีคนสวดอยู่คนหนึ่ง เราเอาคนสวดกัน นี่ เฮ้ย เฮ้ยโอ้แทงไม่โดน เฮ้ยเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง ไล่อย่างมั่วไล่ทุกคน เอ้ย เดินอีกหนึ่งที นี่ เจน ไปซะ เอ้ยมีคนสวดอีกแล้ว มัวแต่ไล่คนนี้ สวด อย่าสวด ขอร้อง อย่าสวด อยู่ไหน เมื่อกี้หายไปไหนเนี่ย นี่ เอ้ย เขาจะฉุบเพื่อน นี่ เจ็บ เอ้ย ทะลุกำแพง เอาแม่พังกำแพงละเพื่อน ติดสตันสิ ข้างบนเขา สวดอยู่ สองได้สองและได้สอง ถือว่าได้อยู่ ขึ้นทางนี้แล้วก็วิ่งไป เขาน่าจะรอเกิดนะ คนนู้นเขาวิ่งไปสวดเฮ้ยเขาเสร็จพิธีหนึ่ง เขาเสร็จพิธีหนึ่ง อุ้ย กำลังจะทุบเลย <laughs> ไปเล่นตันตู้เขาตอนนั้น <laughs> เจอตันขึ้นมันก็น่ารำคาญเหมือนกันนะ เขาหลัง เอ้ย เขาหลังชุบกัน ไม่ใช่ พันสายสิญจน์เขาพันสายสิญจน์ เอา พังประตูสิเพื่อน นี่ พี่ยาม พี่ยาม ลงไปแล้ว อุ้ยไม่ทัน เขามี energy drink อ้าว คนไม่เจอเจอแต่ผี ดูแท่นก่อน แท่นเรา นั่น มีคนสวดจริงๆด้วย นี่ หน้าแท่นเลย วาร์ปต่อ อย่างต่อเนื่อง โอ้เขาล่อให้เพื่อน ไปดูตรงสวนนั่นไงว่าแล้ว นี่ เอาเลยเออ คนละทีไหมล่ะเจน โอ้ <laughs> ตีไม่โดน เฮ้ย เอาโอ้โหเจ็บเปิด นี่ เจ็บ เจ็บ ไม่อยู่อ่ะ เขาไปไหนวะ เฮ้ยเขาไปสวด เอาสองพิธีแล้ว สองพิธีแล้ว เราต้องรีบหน่อยละ เพิ่งได้คนเดียวเอง ปาไปแล้วกัน อ่ะไม่เห็นแวบแวบ เออได้ได้สอง ได้สองวะได้สอง เหลือยามแหละเหลือใหญ่เหลือ security ของเรา ทำอะไร โอ้ยแทงไม่โดน โอ้ เอ้ย เราต้องเอาคนเจ็บก่อน แล้วยามอีกคนหนึ่งเขาหายไปไหน หาไม่เจอ อ่า ได้ยินเสียงสวดเอ้ย ได้ยินเสียงนี่ นี่ พอดี <coughs> แล้วยามอีกคนนึงอยู่ไหนเนี่ย เอาพี่ยามว่าไง อู้เขาหนีได้นะเนี่ย เออ เจ็บ แต่ไม่ถึงตาย เอาฟันไม่ทัน <laughs> นี่คนเดียวอีกแล้ว โอ้เขาหนีได้เลยคนหนึ่ง ประตูเขาเปิด เรามันเสียเวลาตอนหักมีดนะเมื่อกี้ คือเสียดายมากแต่ก็กำจัดไปสี่ ผู้รอดชีวิตเองซึ่งเจอพี่ต้นด้วย เวลอัพไหมเนี่ย พี่อัพว่ะ เวลเจ็ดแหละ คลิปเดียวเวลเจ็ดอ่ะ <laughs> โอเคครับผมก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับใครที่ชอบคลิปผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆผมนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วไว้เจอกันครับคุณดู ก็เจอพี่ต้นนะครับ <laughs> เขาน่าจะ stream อยู่แหละดูจากทรงแหละโอ้แต่เขาจูเก่งมากเลย ไปแล้วไว้เจอกันใหม่ครับ